안 녕
안 녕
แล้วก็มี from China ด้วย อ่าผู้หญิงจีนรักมากๆผู้หญิงจีนรักมากๆสุดยอดไปเลย มีมีมีเอาบอกไอ้นี่อ่าน่ารักสุดมีมีประเทศไหนอีกไหมคะ
我爱你
ประเทศอะไรนะคะ ฟิลิปปินส์อ่าฟิลิปปินส์เชียงใหม่ฮะประเทศเชียงใหม่ก็มา
เชียงอ๋อ สวัสดีเจ้า
อ่า
ค่ะ
สวัสดีเจ้าตอนนั้นจากไหนคะ
เวียดเวียดนามโอ้
อะไรนะ เวียดนาม โอเค
เจ้าเยอะ
สุดยอดไปเลยจากไหนจ๊ะ ฟิลิปปิ
ฟิลิปปินส์โอ้
นส์
จ้า
โอเคนะคะเอาทักทายแบบพอหอมปากหอมคอเนาะวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
รู้สึกว่ามาโชว์เดี่ยวครั้งแรกป่ะคะ
จริงๆจริงๆต้องเป็นฟรีนเบกกี้ค่ะ แต่วันนี้น้องป่วยใช่ วันนี้ก็เลยมาคนเดียว
อืม มาคนเดียวคิดถึงอีกคนไหมอ่ะ
คิดถึงค่ะ
โอ้ยอยาก
กี้โอได้ค่ะ หนูบอกเบกกี้ฝากแปลกแปลกแกขี้แซวอ่ะไม่มีอะดิ เห็นไหมล่ะ Love you นะคะ แล้วก็ yeah love you love you all ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มาเจอกันวันนี้นะคะ หวังว่าจะ enjoy happy happy นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะหนึ่งสองว้าหนึ่งสองสามเย้ เย้ ทุกคนเย้โอ้โหว้าวคิดถึงเบกกี้ไหมโอเค ขอบคุณค่ะสองสองอ๋อได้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 โอ้ยเป็นคนตรงนี้เนี่ย
เอ อ มีคนโปรดหรือยังจ๊ะ <laughs> ทำไมสตาร์ทนะทำไมสตาร์ทนะ
หนูขอดูได้ไหมว่าคำถามข้อต่อไปคืออะไรนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีแล้ว
อ่า
มีไหมมีคนโปรดหรือยังคะ
เจ็บคอแบบ
โอ้ยเก่งอ่าโอ้ยเก่งโอเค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 เอางี้ทั้งหมดตรงหน้าเรียกคนโปรดได้ไหมคะทั้งหมดนี้
แฟนหนูค่ะ
อ่า อย่างนี้สิอย่างนี้สิอย่างนี้สินะคะ no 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 อ่ะเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณค่ะ อ๋อหนูก็สวยค่ะ อยากเต้นหนูก็อยากแยกร่างไปหาทุกคนให้ได้แบบ